สวัสดีครับ อันนี้เราก็นะครับให้ดูความคืบหน้านะครับ สำหรับลานมันเรา อันนี้ก็คือออฟฟิศ ตอนแรกว่าจะทำเล็กๆนะครับ ดูไปแล้วน่าจะไม่เล็กแล้วนี่ ดูสภาพโครงสร้างนี่เหล็กครับ เราใช้เหล็กอย่างดีนะครับ เหล็กกัลวาไนซ์ ช่างเราสองคน นี่ เดี๋ยวให้ดูมุม ระวางเสาสามต้น ความยาวออกมานะครับ 6 เมตร ตัวเสายื่นมาอีกเมตรกว่า ที่เนื้อที่ ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ นี่ก่อแล้วครึ่งท่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะมุงหลังคาให้เสร็จก่อน มันจะได้ร่ม ทีนี้เราก็จะทำห้องออฟฟิศให้มัน ให้ว่าไม่ต้องร้อน ส่วนนี้ก็จะเป็นฐานตาชั่งนะครับ ฐานตาชั่งนี่ก็จะเป็นลานเรา ก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้ฝนตกอยู่ 2-3 วัน ก็จะแฉะๆ แต่เดี๋ยวเราปรับพื้นที่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราค่อยเทพื้นไป ตอนนี้ความคืบหน้านะครับ ก็เดินหน้าไปแล้ว เดินหน้าไปแล้ว นี่นะครับ ทางเข้าออกสบายนะครับ ออฟฟิศเราใหญ่โต นี่ต่อจากร้านเรามาเลย จะได้ร่มนั่งกันแบบสบายๆ อนาคตก็จะมีการต่อยื่นมาให้สุดนี่นะครับ สุดนี่เลย อันนี้คือเราเอาเฉพาะที่ส่วนที่จำเป็นก่อน ตอนนี้นายช่างสองคน วันนี้ก็น่าจะได้มุงครับ มุงแน่นอน อันนี้วางแปเรียบร้อย นี่กำลังทำการวางแป แปก็ 12 เมตรนะครับ 12 เมตร นี่ เราคำนวณแบบว่าเหล็กสองเส้นนะครับ เหล็กสองเส้น เส้นละ 6 เมตร สองเส้นก็ 12 เมตร 12 เมตร นี่ไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อนะครับ คือเอาเป๊ะๆเลย ยื่นมา อนาคตเราก็จะต่อมาอยู่นี่อยู่แล้ว อันนี้ก็อนาคตเราก็จะต่อไปนี่อีกนะครับ ก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อย แต่ระยะเสาเราก็อยู่ที่ 6 เมตรนะครับ 6 เมตร สามต้น ส่วนแปเราจะวางเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่ง เมตรละเส้น นี่ละเส้นตอนนี้เราก็ทำการวางไปแล้วได้หนึ่งเส้น อันนี้ก็ไปสั่งสันไทยแล้วนะครับสันไทย เป็น ลูซิง ก็อยู่ใช้งบประมาณไปหมื่น นิดๆนะครับหมื่นไม่ถึงร้อย นี่ไปสั่งเอามาแล้วครับเดี๋ยวเขามาส่งนะครับ เราจะไม่ตัดเราจะไม่ต่อนะครับเราจะให้มันออกมานะครับ สันไทยเราก็สั่งมา6 เมตร6 เมตร 50ความยาว6 เมตร 50นะครับเราก็ปล่อยยื่นอะไรไป โอ้มาแล้ว ถอยมาถอยมา มาพี่ โอ้ เข้ามานี่เลย มันบ่จมหรอกมีแต่ลูกรัง นี่ รวดเร็วทันใจนะครับ สั่งปุ๊บได้ปั๊บ ไม่มีจมหรอก จมรถไถล่าง
ไม่จมหรอกครับ
เออ
ยังแข็งเลย
แข็งอยู่
นี่ไม่วะครับ
นะครับ นู่น
เอาหัว ยิบไง
เนี่ยห้องห้องตรงนั้นแหละมาเลย มาข้างบนนี่นะ มาข้างบนนี่ถอยมาเลย
มาเลยมาเลย
เออ
ขึ้นบน ขึ้นบนขึ้นบน เอาพอจู่ๆเด้อ นั่นนั่นจมนี่ดีวะ
บ่จมหรอก ลงแล้วเดี๋ยวก็ไปได้อยู่เอาพอแค่นั้นแหละเอาลงได้แล้วนี่นะ เออดินลูกรังมันไม่จมหรอก จมก็อยู่กินข้าวเที่ยงนี่แหละ <laughs> เออ
อันนี้เอาออกได้ป่ะ
เอาได้ นู่นไปเอาไอ้เหล็กนู่นมารองก็ได้นู่นไอ้เหล็ก สองท่อนเนาะพอดีแหละ บูรพาค้าเหล็ก ประโคนชัย อันนี้ก็หมดไป10,000 กว่าบาท หมื่นนิดๆ วางแปเรียบร้อยก็เตรียมมุงได้เลย โอ้เอาชีสเปรย์มายิงด้วยตรงเชื่อมรอยเชื่อม ละ
เดี๋ยวตัด
หัวหน้า
ไม่รู้มัด ไหน แต่ว่านี่รถ ยังไงเดี๋ยวมันเห็นบ้าง บอกให้มันเป๊ะเลย เอาเล็กขึ้นไหมก่อน
เอาวางข้างล่างเลยบ่เนาะฮะ เอาวางข้างล่างแล้วเราเชือกมัดแล้วดึงขึ้นเนาะ
ไม่วางอย่างดีแล้วขึ้น
นี่
ขึ้นห่าง
ตรงนั้นแหละงั้น
แต่เนี่ยเอาขึ้นไหมผมจะตัดขึ้นไป
นู่น
มันยาวหน่อย
ดันไปนู่นดันไปนู่น อันนี้เหล็กตัวนี้เราก็ไปซื้อพร้อมกับทีมงานโทนหนึ่งไม่รู้ความคืบหน้าของทีมงานโทนหนึ่งไปถึงไหนแล้ว แต่ของเราเนี่ยกำลังวางแปกำลังจะมุงแล้ว แต่เห็นของเสียตินเห็นคนลงคลิปอยู่นะครับว่า วางโครงเสร็จแล้ววันนี้น่าจะได้ เอาแผ่นอะไรนะขึ้นแล้วมั้ง ของเรามันสูงกว่านะครับไม่สูงระยะเนื้อที่ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับเสาสามต้นเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นครอบข้าง ครอบข้าง หนึ่งเส้น หนึ่งแผ่นยาว6 เมตร 50กระจุกกระจิกกระจุกกระจิกเงินแสนก็จะปลิวแล้ว นะครับ ก่อสร้าง อีก 2-3 วันนะครับ แต่ช่างก็จะมาลงแล้ว ส่วนออฟฟิศเราก็น่าจะประมาณ 5-6 วันนะครับถึงจะได้ฉาบได้อะไร
เล่น เล่นหน่อย
เดี๋ยวเราจะขึ้นป้ายนะครับขึ้นป้าย
โอ้ว่ามี
สกงศูนย์พืชผล รับซื้อ
ยกออกเลยก็เลยโอ้
นะครับพืชผลทางการเกษตรทุกชนิด เดี๋ยวเราจะขึ้นป้ายนะครับตรงนี้
ยกขางเลยเอาออกมาตั้งเหมือน ผมนั่งอยู่เป็น ผมมีแต่ซอยจุเว้ย มื้อใดอยาก
วันนี้ได้มุงเสร็จแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะครับ
มันมีบวกน้ำอยู่ บวกน้ำผมขี่ไปจอดอยู่
อันนี้ก็
ข้างล่าง
ให้ดูความคืบหน้านะครับให้ดูความคืบหน้าแค่นี้ก็ไปก่อนนะครับ
แล้วเรียกยัง
ฝากติดตามด้วยนะครับ ทีมงานเราหรือว่า
บวกน้ำ
ดัมซิ่งดินระเบิด นะครับ